พี่ไปดู
หนูไปด้วย ขอไปด้วยจ้า
ทำอะไรอยู่จ๊ะพี่
คุณคุยกับผมนะฮะ
ใช่จ้ะ
ผมกำลังเล่นไออยู่
เล่นไอ ไหนจ๊ะพี่
ไม่มีเหรอ นี่ไงอะโธ่ญี่ปุ่นเลยนะ
พี่ วันนี้พี่จะเที่ยวไหนอะจ๊ะ
วันนี้ Green wave พาเที่ยว แต่อย่าถามผมว่าเที่ยวที่ไหน เพราะผมก็ตามเขาไปเหมือนกันสุโก้ยวาเคชั่น you and I จะไป Japan มาเป็นคู่ ผมมันมีทุกอย่างยกเว้นคู่ วันนี้ผมโซโล่แต่จะพาทุกคนไปด้วย
ขอหนูติดสอยให้ตามไปด้วยได้ไหมจ๊ะพี่
ได้ ของพี่คุยได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องเงิน
จะไปไหนคะไปเลยไปเลยเนี่ยพร้อมมาก
ไปเลยเหรอ ยืนชิวๆอยู่ก็บังคับทำงานแล้วเหรอเนี่ย
อ่านโพยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับคามาคุระครับ เมืองที่มีวัดกว่า100 วัด และวัดนี้คือวัดล้างแบงค์อ๋อ ยังไม่ถึงนะฮะ
หนทางยังอีกไกลใช่ไหมคะพี่
ผมไม่ทราบครับ แต่เขาบอกว่าเป็นหนทางที่คนปกติไม่เลือกไปกัน แล้วไปถึงก็ไม่ธรรมดาต้องเอาแบงค์ไปล้าง เพราะมีความเชื่อว่าแบงค์ที่เอาไปล้างเนี่ย มันจะได้กลับมาแบบทวีคูณ ในวัดห้ามเสียงดังนะครับ ฝากเตือนพี่ด้วย โห อยู่ดีไปถ่ายรูปกับสาวอีกแล้วเขาไม่ใช่มงแมวที่แบบว่า
ไปเร็ว
ขอถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ยืน
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
แล้วพอเริ่มทริปก็บอกให้ผมสุภาพ ห้ามผมลามกอนาจารแล้วเนี่ย ให้ทำอะไรすみません Can we take a photo? ありがとうございます。すごいワケーションありがとうございますさよならคิดว่าพี่เขินบ้างหรือเปล่าเนี่ย
Thank you.
ถ่ายอะไรคนเดินไม่ไหวนะเว้ย
ไขมันมันตีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อย่าเรียกพี่เลย
อ๋อ
พูดจากันนี้ยังมาอ๋ออีก <laughs> ด่าอยู่คิดว่าการที่เรามาเที่ยวฟรีไกลขนาดนี้เนี่ยมันต้องได้ความสนุกสนานไม่ใช่เหรอคุณผู้ชม วันแรกนี่บอกตรงนี้เลยสั้นๆว่า
ว่า
ทรมาน
คุณต้องเดินหันหลัง
ผมต้องเดินหันหลังแล้วฮะ
ใช่
นี่ครับเป็นเทคนิคนะฮะลองเดินหันหลังฟ้าไปไง
เดินไงง่ายขึ้น
ผู้หญิงข้างหลังเราเด็กญี่ปุ่นไม่บ่นสักคำเรากำลังจะถึงวัดศักดิ์สิทธิ์กันแล้วออร่าความศักดิ์สิทธิ์มันจะแผ่กระจายไปได้ไกลมากเฮ้ยพี่พอแล้วไม่ต้องไปหรอกยืนไหว้ตรงนี้ก็ได้ศักดิ์สิทธิ์มาก
กูหลบไม่ได้เลยนี่กูหลบไม่ได้เลยขอโทษด้วย
เอาละครับหลังจากที่เราบากบั่นเดินทางกันมาไกลเกือบ50 นาทีถ้าเดินจริงจังในประมาณ25เท่านั้นนี่คือมาถึงแล้วกับศาลเจ้าเซนิอะไรไซเทนนะครับไม่ลงตัวนะครับ ลองเข้าไปดูครับว่าด้านในจะมีอะไรบ้างเดินมาไกลขนาดนี้ป่ะ
อ๋อ โอเค
ก่อนที่เราจะเข้าวัดกันนะครับมันก็ต้องมีวิธีการเข้าวัดนะครับมันก็คล้ายๆกับการทำความสะอาดหรือการชำระล้างอย่างเงี้ยนะวิธีการนะครับล้างซ้ายก่อน มือซ้าย มือขวาอีกทีหนึ่งครับมือซ้ายแต่ว่าอังน้ำไว้หน่อยเข้าปากบ้วนทิ้ง ล้างซ้ายอีกทีตั้งเพื่อล้างกระบวย สะอาดไหมและไคลแม็กของที่นี่นะครับนั่นก็คือการล้างเงินนั่นเองนะครับผมคนที่ก่อตั้งระบอบโชกุนนะครับตระกูลมินาโมโตะเนี่ยฝันนะครับมีงูเข้ามาบอกว่าบนเขาลูกนี้มีน้ำพุอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปทำศาลเจ้าไปบูชาอะไรตรงนั้นเนี่ยมันจะเจริญรุ่งเรืองแล้วเขาก็ขึ้นเขาลูกนี้มาแล้วก็เจอน้ำพุจริงๆนะครับด้านหลังนี้จะเป็นน้ำพุธรรมชาติวิธีการก็คือเราจะเอาเงินมาล้างกันโดยเอาตะกร้าจากฝั่งนี้นะครับนี่ตะกร้าที่ผมถืออยู่แล้วเหรียญใส่ลงไปล้าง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 แล้วเก็บกลับบ้านแล้วก็เก็บเหรียญที่เหมือนกับเป็นขวัญถุงของคนไทยเนี่ยไว้เหรียญหนึ่งแล้วนอกนั้นก็เอาไปใช้ตามปกติได้ผมจะใส่ทั้งเงินไทยทั้งเงินเยนทุกอย่างที่เป็นเหรียญตรงนี้
เราเริ่มเลยไหม
เราเริ่มเลย สาธุ เฮงเย็นลูกไก่ร้องเย็นเจี๊ยบ
หวานๆเลย
เรากำลังจะไป enoshima จินจา enoshima คือชื่อเกาะแต่จินจาคือชื่อศาล
ไม่ใช่
ใช่อย่าเถียงก็บอกแล้วว่าพี่ไปไหนน้องไปด้วยพอพี่พูดน้องไม่ฟังอย่างเงี้ยเป็นศาลแห่งความรักซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะมีการซื้อของฝากไปฝากคุณผู้ฟังทางบ้านด้วย
เออ อ๋อขอโทษ เดี๋ยวพี่จะเดินหาซื้อเองเลย
โอ้ยผมฝากเขาซื้อ <laughs> enoshima เป็นความเข้าใจผิดนะครับอ่านว่า enoshima
ไม่ใช่
ใช่อย่าเถียงอย่าเถียง คิดว่าผมเป๊ะแล้วไงโดนสับขา enoshima บ้าบอ
เออ
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับสำหรับศาลเจ้าที่ตั้งอยู่บนเกาะ enoshima มาที่นี่ขอได้เรื่องเดียวเลยศักดิ์สิทธิ์มากมายซะเหลือเกินกับเรื่องราวของความรักนั่นเองนะครับมี3เทพธิดาที่ปกป้องอยู่ที่นี่ถ้าไม่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนลองแพนกล้องเข้าไปดูด้านโน้น ลองปีนเข้าไปคนที่มีคู่ก็มาเขียนอะไรกันส่วนคนที่ไม่มีคู่ผมต้องบอกเลยว่าครึ่งเดือนแรกเราแจกสิทธิ์ให้สำหรับ5คู่ที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นส่วนครึ่งเดือนหลังเนี่ยเราจะแจกเครื่องรางของขลังสำหรับคนที่โสดเครื่องรางของขลังแซวอ่ะคนทำงานแล้วแซวหมายความว่าไงวะน้องสำหรับเครื่องรางของขลังที่จะแจกให้นะฮะตะนานรับรองว่ากลับบ้านหายโสด40รางวัลเองเหรอพูดผิดเหรอเสียเครดิตไปแล้วอ่ะ
โอ้โหกล้องจะแพนตรงนั้น
เครื่องรางของขลังเนี่ยผมบอกเลยว่า50รางวัลนั้นเป็นเรื่องล้อเล่นนะครับเราแจกทั้งหมด40นะครับผม40ชิ้น เล่นๆนิดหน่อยก็ไม่ได้เหรอ
50ไม่ได้เลยต้อง40 40ไปเลยปั๊บสั่ง
พี่คะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูเดินไปรอตรงนู้นก่อน
เครื่องรางของขลังทั้ง40ชิ้นนะครับเดี๋ยวจะส่งตรงกลับไปที่กรุงเทพรับรองหายโสดอย่างแน่นอนครับ และตอนนี้นะครับพวกเราชาวคณะ Green Wave ก็กำลังต่อแถวขึ้น chairlift เพื่อขึ้นไปดูภูเขาไฟที่ไม่ระเบิดอีกแล้วเป็นปากภูเขาไฟโอมุโระเดี๋ยวจะให้ไปเดินรอบๆกันเลยนะฮะ จะสวยงามขนาดไหนขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไป
เฮ้ย
น้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ตามไปเปลี่ยนชื่อรายการได้ไหม
โอเค
ขาแพงขาแพง
เป็นไงพี่อากาศวันนี้
ปากไม่ค่อยมีไอแต่หนาวมากอาจจะเป็นเพราะว่า เป็นเพราะอะไรวะพี่รู้ว่า
เมื่อวานกินยาแก้ไอเลยไม่ค่อยมีไอเมื่อวานกินยาแก้ไอเลยไม่ค่อยมีไอ
ดูสองคนนี้
คนละไอครับสวัสดีครับวันนี้เป็นไกด์ประจำภูเขาไฟของเรานะครับภูเขาไฟนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับนี่ลูกนี้ที่มันโล้นๆตรงนี้พี่
เดี๋ยวลูกอะไรวะไม่เตรียมก่อนเหรอ
<laughs>
โอมุโระ
โอมุโระ
นักท่องเที่ยวคนนี้เขาดูหิวมากเลยค่ะ
อุ้ยขอโทษครับหิวกองทัพมันเดินด้วยท้องไง
พี่คะ
ครับ
นี่เรากำลังมาทำอะไรกันนะคะ
นี่รายการเดิมอยู่วะฮะเสียงน้องเป็นไปนะ
คือน้องที่มากับพี่อ่ะคือมันอยากเที่ยวแล้วมันก็ทิ้งพี่ไปเลยอะค่ะพี่หน้ามืดละคะ
มันไม่มีแดดต่อมา
อ๋อนี่หนูกังวลไปห้มดเลยกลัวโดนด่าค่ะพี่ที่เขาฝากกล้องไว้เขาบอกว่าให้ถ่ายดีๆด้วยอะค่ะ
โอ ดีค่ะดีค่ะ
พี่แล้วนี่พี่พาหนูไปไหนอะ
อะไรอีกล่ะ ไปเดินรอบๆไงนี่ไงภูเขาไฟโอมุโระแพนตามมือไปแล้วตัดภาพปึ๊บ ยังอีกยังอีกนี่อย่างนี้โอ้โห
ไหน
นี่ไงโอมุโระ
เขาบอกว่า
ตอนนี้เจ้าของมาแล้วหนูมีอะไรจะพูดกับเขาไหมคะ
หนูเนี่ยลงทุนถือนะคะ เดินปากป่องเพื่อที่จะไปเก็บภาพให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เขากินไอติม
และแทนที่มันจะเอากล้องใหญ่ไป
เทศกาลชม sakura ที่ kawazu เราเดินทางกันมาถึงแล้วที่นี่ต้องบอกว่า sakura เขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบมาเร็วตามฤดูกาลจริงๆแล้ว sakura น่าจะมาช่วงประมาณมีนาคมนะครับแต่ตอนนี้คุณจะเห็นว่าที่นี่บานสะพรั่งออกมาแล้วเป็นสีชมพูเข้มมันอะไรนะอ้าวสรุปไม่ใช่ต้น sakura หรอ
เป็น sakura
พันธุ์นี้เขาเกิดเร็วไง
สอนท่าโพสซะหน่อยได้ไหมท่าโพสอ่ะ
ถ้าโพสมันต้องน้องเปล่าวะผู้ชายเขาจะมารู้เรื่องได้ยังไง
เฮ้ย
หนึ่ง
มันก็ต้องมีแบบ
ต้อง
โพสคนเดียวมันงานโพสคู่งานโรแมนติก
ลองดู
เมอเมอก่อน เมอเมอ
เมื่อก่อนโอ้ยผู้ชายนี่ก็อย่างแบ๊วเลยอ๋อ
อ่ะหนึ่ง feel เดิน feel เดินอะไรอย่างเงี้ย
เดินอ๋อเดินเดินอ๋อ
น้องถ่ายเป็นปะคะเนี่ย
กดถ่ายไปเรื่อยๆไม่เป็นประคองไว้เฉยๆครับ แล้วเขาก็คิดว่าพี่เป็นเกย์ไงโอ้ไปโบกผู้ชายไอ้บ้าคุมอารมณ์หน่อยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
คุณฮะคุณทำไมมาอยู่คนเดียวฮะแล้วปล่อยให้สามีของตัวเองไปอยู่กับแฟนคนอื่นได้ยังไงครับคุณชื่ออะไรฮะ
ชื่อเจนนี่ค่ะ
คุณรู้สึกยังไงที่คุณแค่เดินทางมาถ่ายรูปกับดอกไม้แป๊บเดียวแล้วแฟนคุณเนี่ยเกิดนอกใจไปแล้วครับ
แค่ไปถ่ายรูปเฉยๆ
เขาแค่ไปถ่ายรูปเฉยๆดีมากครับเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับขอโทษแทนทีมงานด้วย
ค่ะ
สวัสดีมากครับโอ้ขอบคุณด้วยเฮ้ยเขามีมารยาทนะไม่เหมือนเราไหม
Morning ค่ะพี่
Morning ครับน้อง พี่ไม่ได้เพิ่งตื่นนี่กรรมพันธุ์พี่ตาเล็กอยู่แล้ว mishima สกายวอล์คครับ ไม่น่าเชื่อเรามาถึงญี่ปุ่นเพื่อมาขึ้นสะพานแขวนของเขานะครับหนึ่งอย่างที่นอกจากตั๋วขึ้นสะพานแล้ว เราได้ตั๋วรถไอศครีมด้วยลด 50 เยนแล้วตื่นเต้นกันใหญ่ตีเป็นเงินไทยคือ
ที่สุด
15 บาทนะครับ อากาศวันนี้ยอดเยี่ยม เห็นแดดอย่างนี้อากาศเย็นนะครับ ประมาณ 10 องศาไปครับ ไปไปจริง เอ้ยเลยไปไงเดี๋ยวก็สมา โอ้โหตัวใหญ่กว่ากูอีก เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูว่าเฮ้ยทำไมคนถึงมาเที่ยวสกายวอล์กกันเยอะแยะขนาดนี้ เจ้า ขึ้นมา3พยางค์ในหัวเลยฮะ
ว่า
ปรโรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ความกว้างสะพานแค่ประมาณเมตรเดียวฮะ วิวข้างล่างคือแบบ นั่นไง
อันนี้นะคะเขาก็จะให้เราปลูกต้นไม้นะคะ เมื่อเดินถึงกลางสะพาน เขาก็จะให้เราซื้อเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ในราคา 200 เยนนะคะ พี่ไกด์บอกว่าเหมือนเรามาก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างตรงนี้นะคะ เราก็ควรที่จะให้ธรรมชาติกลับคืนด้วยนะคะเราเอาอันนี้ปึ๊บจะมีเมล็ดพันธุ์อยู่ตรงกลางนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงเกือบกลางสะพานแล้วนะคะ เราก็จะมาปลูกต้นไม้กันอ่ะเดี๋ยวเราเป็นตัวแทนของชาว AtimeOnline เราจะมาปลูกต้นไม้กันที่ญี่ปุ่นนะจ๊ะพร้อมแล้วนะ 1 2 3 ฟึบฟึบฟึบ อ้าวไปแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไปแล้วจ้า ซื้ออะไรพี่เยอะแยะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ของใช้พี่เองแต่ว่าใส่ถุงให้มันดู cool ๆหน่อยเหมือนมาช้อปปิ้งเพราะเราไม่มีเงินซื้อไงจบแล้วครับเป็นทริปที่ยอดเยี่ยมครั้งนี้พามาญี่ปุ่น 12 เดือนคุณ ถ้าเกิดใครที่ดูอยู่ คุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่โหลดแอปพลิเคชันแล้วเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือว่าเป็นการฟังวิทยุเพราะมันดีมากจริงๆเสียแค่ช้อปปิ้งส่วนตัวเที่ยวแต่ละที่คือ unseen เหนื่อยแล้ววันสุดท้าย
ให้คนดูตัดสินเองเนาะว่าแบบใครเป็นไงเนาะ
เนี่ยแค่ฟังแค่นี้คุณก็รู้แล้วใช่ไหมคุณผู้ชม
โอเคโอเคโอเคได้ขอบคุณมากนะคะทริปนี้
มากครับ พี่ไปดู
หนูไปด้วย ขอไปด้วยจ้า